ในฉากสุดท้ายที่ยิ่งใหญ่ของ Godzilla Minus One คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมถึงไม่มีกองทัพ ทำไมต้องเป็นคนธรรมดาที่ลุกขึ้นมาต่อสู้กับสัตว์ประหลาดระดับเทพเจ้า ซึ่งแน่นอนในหนังเนี่ยเราก็จะเห็นว่าในเรื่องเนี่ยตัวละครพูดกันว่าพวกเขาเนี่ยไม่มีกองทัพ เพราะพวกเขาถูกห้ามไม่ให้มี และจากพ่ายแพ้ในสงครามโลกครั้งที่สอง ญี่ปุ่นถูกบังคับให้เข้าสู่สภาวะปลอดทหารโดยคำสั่งของอเมริกา พวกเขาไม่ได้รับอนุญาตให้จัดตั้งกองทัพ หรือสร้างยุทโธปกรณ์ทางการทหารใดๆทั้งสิ้น นี่ไม่ใช่แค่รายละเอียดทางประวัติศาสตร์ แต่มันคือกระดูกสันหลังของหนังทั้งเรื่อง มันสร้างสถานการณ์ที่บีบคั้นหัวใจที่สุด เมื่อหายนะมาเยือนไม่มีใครมาช่วยได้ รัฐบาลทำอะไรไม่ได้ ชาติมหาอำนาจก็ไม่ยื่นมือเข้ามา มันเหลือเพียงแค่ประชาชน ทหารผ่าศึกที่บอบช้ำจากสงคราม ที่ต้องรวบรวมเศษซากความหวังที่ยังเหลืออยู่ และลุกขึ้นสู้เพื่อปกป้องอนาคตของตัวเอง กว่าญี่ปุ่นเนี่ยจะมีกองทัพได้ ก็ปาไปปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ ซึ่งมันก็ make sense เนาะที่หนังก้อนหนึ่งเก้าห้าสี่เนี่ยญี่ปุ่นถึงมีกองทัพนะครับ แต่ setting ของ Minus One เนี่ยมันหลังสงครามโลกจบไม่นานไง